โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม
อ่ะอ่านแล้ว สองอะไรเลย
วันนี้มาอยู่ผม MR_ART GameMing ครับ ก็วันนี้นะครับผม ผมก็จะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็มกันแล้วนะครับผม ซึ่งนะ เราคอยกันมานานเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็มาดูกันเลย ก็ option นะครับผม <laughs> ก็อยู่กันในกับคนใน ที เอส นะครับผม ก็ option ที่
สามสี่
ครับผม option ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือนี่ครับผม ไอ ยู เอส อี กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยนะข้างหลังมันจะมี Data นะครับผม ตอนแรกครับมันจะปิดครับผม ปิดอย่างนี้เลยครับผม ให้คนกดเปิดมันจะขึ้นมาอย่างนี้โอโอเคแม่งเลยครับผม อ่ะ มันมีประโยชน์อะไรครับ มันสามารถเข้าเซิร์ฟออนไลน์ได้โดยใช้ไม่ต้องใช้ WIFI ครับผม ใช้ สามจี เข้าได้เลยนะครับผม โอเค อันดูนะ
แล้วถ้าไม่มีเน็ตเล่นได้ไหม
เล่นได้ครับ แต่เข้าเซิร์ฟออนไลน์ไม่ได้เท่านั้นนะครับผม <laughs> อ่ะ
โอ้โหจบแล้ว
แล้วแล้วถ้าอยากเข้าเซิร์ฟออนไลน์แต่ไม่มีเน็ตอ่ะ
ไม่มีเน็ตเจริญละ ไม่รู้เหมือนกันครับผม <laughs> อ่ะ โอเคครับ ก็ไปดูกันเลย อ้าว โอเค เดี๋ยวผม
อยากเข้าเซิร์ฟออนไลน์แต่ไม่มีเน็ตไม่ต้องเข้า
เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูครับผม โอเค ปิดแล้วนะ ก็เข้าไปเลยเซิร์ฟออนไลน์นะครับผม
แล้วเน็ตดีอ่ะเข้าเซิร์ฟออนไลน์แล้วอ่ะ
เออ
เจ๊ไปเหี้ยเขาอัดคลิปอยู่
<laughs> นี่ครับผม มัน
มึงยิ้มแน่
มันไม่สามารถเข้าได้นะฮะ
อะอะไรนะเป็นหนี้เหรอ
<laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม โอเค เมื่อกี้
เปิดอะไรอะไม่เห็นเปิดอะไรเลย
ห่วย
ไอ้เหี้ยหน้าไอ้เหี้ยเกียร์เป็นลากไปกระทืบ
<laughs> โอเค ผมเข้าแล้ว นี่นะ เข้าได้ครับผม โอเค รอแป๊บนึง แป๊บเดียว นี่ครับผม อันนี้ผมก็จะไม่ล็อกอินนะฮะ ไอ้รหัสนี้ผมเล่นนะ
เป็นหนี้เหรอเป็นหนี้หนี้พอแล้วเนี่ย
บอกตามตรง โอ้ย
มึงไปเล่นตรงนู้นนะ
เป็นนี่ยังใช้ไม่หมดเลยครับผม <laughs>
ไอ้นี่ก็เล่นเขา
โอเค เดี๋ยว แม่ง โคตรละแหลกเลยของผมนะ ปิดแม่ง
เน็ตกากไง
ใช่ใช่ใช่ แต่เวลาเข้าเล่นในมินิเกมมันก็ไม่แหลกนะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันไม่แหลก
อ๋อ ก็ผมเล่นแล้ว เฮ้ย
อ๋อดีดีดี
อย่างนี้แม่งก็ตบกันมันเลยเนี่ย เนี่ยนะ <laughs> ตบกันมันเลยนะ เนี่ย
เออแล้วที่อัดไปเนี่ยมันจะเข้าในในคลิปเปล่า
เข้าเข้าเข้าเสียงเข้า
เข้า งั้นไม่ดีแล้ว
<laughs> อ่ะ ก็ นะ
จะบอกว่าผมคือใคร
มารีวิวเท่านี้นะครับผมก็นะ ก็ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนะครับผมก็ไป
User in your channel timed out.
กด ดาวน์โหลดกันได้
ไม่ ชนะอะไรนักหนาเนี่ย
นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ สวัสดีครับ เนี่ย
สวัสดีครับ
ก็ชื่อผม
User joined your channel.
ชื่อผมก็ถ้าเจอในเซิร์ฟก็ทักได้นะครับ เอส จี แปดหกนะ
เจอ เจอเจอในเซิร์ฟว่าเล่นเล้ย
เย็ดเย
ครับผม ทักซ้ายด้วยดาบครับผม
เจอในเซิร์ฟเจอในเซิร์ฟก็นะ
ค่ะ
ทักทายกันด้วยดาบนะครับผม
ทักทายด้วยลูกปืนก็ได้ลูกธนูครับผม
<laughs> โอเค สวัสดีครับ